ตาเอ๋ทุกคนคะ ขออนุญาตไม่ถอดแมสแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานีรถไฟกันนะคะ คนเยอะมากนะคะ ก็เยอะเยอะตามสมควรที่ควรจะเยอะนะคะ ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก แต่ว่า ตอนนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่ใช่ที่ที่มันโล่งแจ้งนะคะ หรือเป็นที่ที่แบบว่าไม่มีคนแบบ มาอยู่ใกล้ๆกี้อย่างที่กี้เคยพาไปอย่างเงี้ยนะคะกี้จะไม่ถอดแมสตลอดระยะเวลาที่เราคุยกันทุกๆคลิปเลยนะคะ ต่อจากนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ เพราะปกติก็ใส่อยู่แล้วนะคะ ไม่เคยถอดแล้วนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่ Next Station อยุธยา ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่อยุธยาไม่ใช่ Next Station Next Station หมายถึงสถานีต่อไปที่เราจะไปกันนะคะ แต่วันนี้มีเรื่องตลกเล่าให้ฟังค่ะทุกคน คือพอดีมาถึงนะคะแล้วรถไฟ <laughs> ไม่รู้มันเป็นความโง่ของเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะสงสัยอย่างที่บอกนะคะสงสัยยี่คงจะโง่จริงอะประมาณเนี้ยกำลังจะบอกอย่างนี้ว่ารถไฟจอดอยู่ตรงสถานีใช่ไหมคะแล้วเจ้าหน้าที่ก็ออกตั๋วให้เราอะไรอย่างเงี้ยไอเราก็ไม่รู้ว่าไอรถไฟที่มันจอดอยู่มันคือขบวนที่จะไปไงนึกภาพออกไหมแล้วช่วงเช้าๆรถจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่เขาเดินทางกันนะคะตอนนี้โรงเรียนก็เปิดแล้วนะคะแล้วก็ บางสถานที่เอ่อก็เริ่มออกมาทำงานกันใช่ไหมคะประมาณนี้ตามนโยบายที่เขาเปิดประเทศไปเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ธันวานี้เป็นเดือนเที่ยวนะคะพระนครศรีอยุธยาเองก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะเป็นจังหวัดที่คนมาเที่ยวกันเยอะอยู่แล้วนะคะมันเลยทำให้กี้มีเวลาที่จะมาเมาส์แตกกับทุกคนสักประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะได้นะคะว่า เออเรารอรถอีกประมาณ เท่าไหร่เนี่ยสี่สิบนาทีค่ะทุกคนสี่สิบนาทีนะคะเพื่อที่จะไปสถานีที่เราจะไปกันทีนี้ กำลังจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า แหมข้างหลังก็เดินไปไม่ได้นะคะเขากำลังทำรถไฟกันอยู่นะคะ วัดฝั่งกระนู้นก็ไม่ไปดีกว่านะคะเพราะเราเคยไปกันมาแล้วนะคะเดินไปทางนู้นดีไหม เราเดินไปตรงศาลาตรงนู้นดีไหมคะเนอะจะได้โล่งๆหน่อยไม่มีคนอยู่ใกล้เราด้วยเนาะอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเดินไปตรงนู้นดีกว่าแต่กี้จะไม่ไม่ถ่ายนะคะตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินผ่านผู้คนไปตลอดระยะเวลาเลยนะคะเดี๋ยวไปตรงนู้นกันตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นตรงนู้นนะคะเดี๋ยวไปตรงนู้นกันดีกว่านะคะ มีเวลาเหลือเฟือค่ะเดี๋ยวเราคุยเรื่องสถานีรถไฟอยุธยากันหน่อยตามมาเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนแรกนะคะตั้งใจว่าจะพาเดินไปตรงนู้นเลยนะคะใช่ไหมคะเดินไปส่องร้านหอยทอดคุณย่าชิดที่เราไปกินกันมาเมื่อสองสามวันก่อนนะคะ คิดไปคิดมาไม่เอาเดี๋ยวไม่เดินดีกว่า ประหยัดพลังงานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสถานที่ที่กี้จะไปวันนี้นะคะมันค่อนข้างต้องเดินเยอะมากนะคะ แล้วเป็นอะไรที่แบบ เนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าไปคือกี้เป็นคนตัดสินใจอะไรแบบว่าสมมติถ้ากี้จะไปกี้ไปเลยนะ คือยังพูดกับทุกคนเมื่อวานอยู่เลยว่าเราจะได้ไปสถานที่นั้นกันเป็นวันไหนนะคะแต่ว่าคิดว่าภายในเร็ววันนี้แต่ว่า พอตัดสินใจแล้วก็ไปเลยนะคะอย่าปล่อยเวลาให้เนิ่นนานไปค่ะเพราะว่า ถ้าไม่ไปวันนี้นะคะก็ต้องเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆกี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปวันไหนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวปลายเดือนนี้นะคะ วันนี้วันที่หนึ่งธันวาแล้ว ปลายเดือนนี้เนี่ยประมาณกลางๆเดือนนี้อยุธยาเขาจะมีงานมรดกโลกกันใช่ไหมบางทีเราก็อาจจะมาดูบรรยากาศอะไรในงานกันด้วยนะคะกี้คงจะอยู่อยุธยายาวๆแหละนะคะอาจจะมีไปที่อื่นบ้างก็ เอ่อแล้วแต่ความเหมาะสมแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้มันก็มีข่าวเรื่องไอ้ตัวไวไวรัสโควิดตัวใหม่เข้ามาใช่ไหมคะถ้าทุกคนติดตามข่าวอยู่นะคะที่มันเริ่มต้นจากที่ประเทศแอฟริกา เป็นสิ่งที่มันต้องแชร์กันนะคะแล้วก็ต้องพูดคุยกันนะคะแล้วก็กี้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรปิดบังด้วยอะนะคะแล้วล่าสุดเนี่ยเมื่อเช้าได้มีโอกาสได้ดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะว่าไวรัสตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะคะทำไปเล่นไปนะคะทุกคนก็บอกตัวเนี้ย เอ่อน่าจะ น่าจะเหมือนกับ ติด ติดง่ายติดเดี๋ยวนะติดง่ายหรือเปล่ากี้ไม่แน่ใจนะไอเดี๋ยวไอเรื่องติดง่ายเนี่ยเราไม่รู้นะแต่ว่าเขาบอกว่าในเรื่องของการที่มันสามารถจะกลายพันธุ์อะแล้วสมมติคนที่ฉีดวัคซีนแล้วอย่างกี้เนี่ยกี้ฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มถูกไหมเขาก็มีการพูดกันถึงเรื่องว่าไอไวรัสตัวเนี้ยบางทีมันมันเหมือนกับว่าเวลาเราฉีดวัคซีนใช่ป่ะวัคซีนมันจะช่วยป้องกันเพื่อไม่ให้ไวรัสอะมันเข้ามาทำลายภูมิคุ้มกันในร่างกายเราถูกไหมคะแต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าไอไวรัสตัวนี้มันเก่งมากนะคะมันเก่งแบบมันมันมันเหมือนกับว่ามันสามารถจะเปลี่ยนตัวมันเองไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆประมาณอย่างเงี้ยนะคะเท่าที่กี้ฟังฟังมานะแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะประมาณนี้เขาก็เลยบอกว่าวัคซีนเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่สามารถที่จะ คุ้มกันเราได้เหมือนเหมือนเหมือนกันอะไรประมาณอย่างนี้แหละนะคะแต่ว่าในเรื่องนี้เดี๋ยวขอไปศึกษาดูอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนแรกกี้คิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะไอ้เรื่องไกลตัวหมายความว่ากี้คิดว่ามันไม่ใช่หน้าที่ที่กี้ต้องมานั่งพูดเรื่องพวกนี้หรอกนะคะเดี๋ยวหมอก็ออกมาพูดเองแหละนะคะแล้วที่สำคัญนะอยู่ในประเทศเราเนี่ยนะคะทุกคนบางทีเราไม่ใช่หมงใช่หมอนะไปพูดสุ่มสี่สุ่มห้าไปเดี๋ยวก็มีปัญหามีประเด็นกันอีกนะคะแต่ว่า เราก็เลยมองว่าเราเราถ้าเรารู้ข้อมูลใช่ไหมคะแล้วเราเอามาพูดคุยกันให้กับคนที่ติดตามในช่องอยู่อะไรนะคะจะได้มีการแบบดูแลป้องกันตัวเองอ่ะเอออันเนี้ยอันนี้ก็ก็ก็น่าจะทำได้นะคะแต่เดี๋ยวกี้ขอไปดูก่อนว่ามันยังไงบ้างนะคะแต่ว่า เท่าที่ดูดูก็เขาก็กลัวกันนวดหน้าดูเหมือนกันนะคะว่าตัวนี้มันน่าจะ พูดง่ายคือมันเก่งกว่าทุกตัวประมาณนี้นะคะโอ้จริงๆเลยนะคะมันทำให้กี้นึกถึงอะไรรู้ไหมคะทุกคนเมื่อประมาณสัก หลายสิบปีก่อนแล้วล่ะตอนนั้นที่ยังเรียนอยู่มัธยมอะนะคะ คือกี้เคยเรียนวิชาเกี่ยวกับเรื่องฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรพวกนี้คือเรียนมปลายต้องได้เรียนวิชาพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วคุณครูที่เขาสอนเนี่ยเขาเคยพูดเอาไว้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยมนุษย์เนี่ยมนุษยชาติของเราเนี่ยนะคะจะต้องเผชิญกับ เชื้อโรคพูดง่ายคือสิ่งที่เราต้องเจอเนี่ยนอกจากภัยธรรมชาติแล้วนะคะเราต้องเจอในเรื่องของเนี่ย ไอเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยที่มันจะเข้ามาทำลายมนุษย์ให้เราสูญพันธุ์กันไปทำเป็นเล่นไปนะคะทุกคนจริงๆเราเกิดโรคระบาดกันมาแบบเยอะมากนะคะทุกคนจริงไหมหลายโรคมากเลยที่ผ่านมาตอนช่วง generation ของกี้เนี่ยกี้จะเคยเห็นโรคอะไรโรคซาร์ ซาเนี่ยทันแต่ว่าอาจจะไม่แบบมันอาจจะไกลตัวกี้เกินไปอะซานะคะแล้วก็ไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะทุกคนไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์นู้นนี่นั่นอย่างเงี้ยแล้วก็โรคอะไรนะเอดใช่ไหมอะไรประมาณอย่างนี้แต่ทั้งหลายอ่ะไข้หวัดนกไข้หวัดนกด้วยเออประมาณนี้แต่ทั้งหลายทั้งปวงที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะแพ้โควิดหมดอะนะแพ้โควิดหมดคือโควิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเชื้อโรคมันกลายพันธุ์อะมันเหมือนเราดูหนังเลยนะกี้รู้สึกเหมือนกี้แบบคือกี้เป็นคนชอบดูหนังนี่ไงเหมือนเราดูหนังอะที่แบบไวรัสมันกลายพันธุ์ใช่ไหมแล้วแบบอนาคตข้างหน้ามนุษย์ก็จะเกิดแบบคล้ายๆเหมือนแบบตาเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยดูหนังดูหนังเยอะดูหนังเยอะเอออะไรอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะทุกคนบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะไป พูดง่ายคือเราไม่สามารถจะ หลีกหนีและก็หนีพ้นเรื่องเหล่านี้ไปได้หรอกนะคะมันต้องอยู่นะคะแล้วก็ต้องดูซิว่ามนุษย์เนี่ยจะทำยังไงกับโรคระบาดตัวนี้ต่อไปแต่สิ่งหนึ่งที่ทำได้คือคุณต้องใส่แมส กี้พูดเรื่องนี้จนแบบบางคนอาจจะเบื่อ หรือบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าน่าเบื่อจังเลยพูดแต่เรื่องแมสก็มันเป็นสิ่งที่มันดูแลปกป้องชีวิตของพวกคุณได้อะนะแล้วก็ดูแลตัวเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมันก็ มันก็คงจะต้องพูดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะเพราะกี้ก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะคะอยากให้แบบ คือทุกคนมันต้องตายอะนะคะแต่มันจะมันแหมถ้ามันเลี่ยงได้มันก็ไม่ต้องมาตายกันเร็วๆใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมบางอย่างอย่างเงี้ยแต่บางอย่างมันอาจอย่างอุบัติเหตุอย่างเงี้ยเราอาจจะเลี่ยงไม่ได้ภัยธรรมชาติเราอาจจะเลี่ยงไม่ได้หรือบางทีนั่งๆอยู่อาจจะมีอุกกาบาตตกลงมาโดนหัวตายลงไปอันเนี้ยมันก็เลี่ยงไม่ได้ถูกไหมแต่ว่าไอ้โรคเนี้ยมันป้องกันได้นี่ถูกไหมมันป้องกันได้ก็ป้องกันกันไปก่อนนะคะอยากให้ อยากให้ทุกคนแบบ มีมีกำลังใจที่ดีอะนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยพอเริ่มมีไวรัสตัวใหม่เข้ามาใช่ป่ะเอาแล้วนะคะเอาอีกแล้วนะคะไลน์กี้นี่เด้งทั้งวันอะประมาณเนี้ยนะคะมันจะแบบมีคนมาบอกว่าเอ้ยนู่นนี่นั่นนะอย่างนั้นอย่างงี้บอกเออช่างมันเถอะนะคะอย่างที่บอกว่า เกิดมาจนขนาดนี้แล้วนะคะกี้ไม่ได้เสียดายชีวิตละนะคะเฉยๆแล้วอะมันรู้สึกว่าเราก็ได้ทำอะไรที่เราอยากทำไป เยอะแยะมากมายแล้วเหมือนกระทั่งทุกวันนี้ที่เราได้ทำงานเนี่ยทุกวันนี้ที่เราทำเนี่ยนะคะที่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ มันก็ได้ทำอะถูกไหมคะถ้านั้นก็ ไม่รู้สึกว่าจะต้องแบบอะไรมากแค่เราก็ป้องกันตัวเราเองอะไรเงี้ยจริงๆเราจะพูดเรื่องเครียดทำไมก็ไม่รู้นะคะเนี่ยเพราะจริงๆเราจะไปทำบุญกันที่วัดที่เราจะไปกันเนี่ยนะคะแต่อย่างที่บอกอะว่าพอโลกนี้มันเข้ามาเนี่ยมันมันยิ่งทำให้กี้เห็นความเป็นอนิจจังของชีวิตมากขึ้นอีกมากมายก่ายกองเลยมันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมวันนี้ต้องไปจริงๆวันนี้ไม่ต้องไปก็ได้ไปพรุ่งนี้วันรืนนี้อาทิตย์หน้าก็ยังได้เลยนะคะแต่ก็อย่างที่บอกอะไม่อยากให้ทุกคนที่รอรอนะคะหลายคนที่รออาจจะมองว่าเฮ้ยกี้มึงจะไปที่ไหนวะแล้วจะไปวันไหนไปยังไงอะไรเงี้ยไปวันนี้แหละค่ะนะคะออกมาจากบ้านนี่ก็มีอุปสรรคมาตลอดระยะเส้นทางอย่างที่กี้บอกนะคะเวลาจะไปทำอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับสถานที่สำคัญสำคัญที่เป็นสายบุญมากๆประมาณอย่างเงี้ยนะคะหรือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเนี่ยมันชอบมีมารมาผจญอย่างเงี้ยตลอดเส้นทางจริงๆนะคะแล้วกี้ก็จะรู้สึกแบบหงุดหงิดตลอดเส้นทางจริงประมาณเนี้ยแต่ว่าในมุมกลับกันต้องพยายามบอกกับตัวเองว่าใจเย็นๆ <laughs> อะไรเงี้ย ประมาณอย่างนี้อะไรเงี้ยคือเราห้ามใจเราได้ไงคะเราห้ามความรู้สึกเราได้ห้ามปากเราได้ไม่ให้พูดในสิ่งที่ไม่ดีได้ไม่ให้คิดในสิ่งที่ไม่ดีได้ แต่เราห้ามคนอื่นไม่ได้นะคะและกี้ก็ไม่เคยห้ามอยู่แล้วด้วยนะคะใครอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะนะคะแต่วันนี้ เราจะไปกันที่วัดพระพุทธฉายนะคะทุกคนเตรียมตัวค่ะทุกคนนะคะใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ไปนะคะเดี๋ยวกี้จะพาขึ้นไปนมัสการ พระพุทธฉายนะคะแล้วก็พระพุทธบาทที่อยู่ทางด้านบนด้วยนะคะที่นั่นจะมีรอยพระพุทธบาทอยู่อีกหนึ่งรอยเหมือนกันนะคะที่นอกเหนือจากบริเวณที่วัดพุทธบาทสระบุรีที่เราไปกันมาเมื่ออาทิตย์ก่อนนี้นะคะ รู้สึกว่า ตื่นเต้นอะนะคะเพราะจะไปครั้งแรกยังไม่เคยไปที่นั่นเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวกี้กลับไปนั่งรอรถดีกว่านะคะเดี๋ยวรถจะมาแล้วนะคะโอเคค่ะ